ถ้าพูดถึงทำเลหมู่บ้านเกิดใหม่ในโซนกรุงเทพตะวันตกเนี่ยทุกคน ณ วันนี้ปี 2025 เนี่ยไม่มีอะไรฮอตฮิตไปกว่าถนนเส้นนี้แล้วครับพรานนกตัดใหม่นั่นเอง เพราะว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะ มีโปรเจกต์มาขึ้นแถวนี้เยอะมาก มี demand ของหมู่บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเยอะขึ้นมาก ร้านอาหาร ร้านค้า คาเฟ่สวยๆ มาเปิดแถวนี้เยอะเหมือนกัน แล้ววันนี้ก็เลยจะพามาดูอีกหนึ่งหมู่บ้านที่เขามาเปิดใหม่ที่นี่ นั่นก็คือ SrinPrannokKanchana จาก SinghaEstate ซึ่งที่เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวนะฮะในราคาประมาณสัก 45-80 ล้าน เป็นแบรนด์จาก SinghaEstate ซึ่งแบรนด์นี้ผมก็เคยพาทุกคนไปดูมาแล้ว 1 ครั้งที่ถนนพุทธมณฑลสาย 1 ผลตอบรับของโครงการนั้นก็ทำได้ดีมากนะครับ มาวันนี้เขาเปิดโครงการที่2เนี่ยมาพร้อมกับธีมใหม่ก็คือธีม MediterraneanRevival มีการตกแต่งตัวโครงการและก็ปรับ styling ของตัวบ้านเนี่ยใหม่ ดังนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชมโครงการนี้กัน ทำเลของโครงการ SrinPrannokKanchana เนี่ยเขาตั้งอยู่บนถนนพรานนกตัดใหม่ ซึ่งถนนเส้นนี้นะทุกคนมีความยาวมาก แล้วเขาก็เริ่มตั้งแต่บริเวณแยกพรานนกแถวแถวโรงพยาบาลศิริราช แล้วตอนนี้ถนนเส้นนี้มาสุดอยู่บริเวณถนนพุทธมณฑลสาย 2 และเป็นจุดที่โครงการ SRIN เนี่ยมาตั้งอยู่ และในอนาคตถนนเส้นนี้ก็จะตัดไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสาย 4 เลยนะครับ ซึ่งพื้นที่โดยรวมของโครงการ SRIN นะฮะเขาจะตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 56 ไร่ มีบ้านอยู่จำนวนทั้งหมด 81 หลังนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นโซน North Boulevard กับ South Boulevard ซึ่งก็จะมีตัว Clubhouse เนี่ยคั่นอยู่ตรงกลางโครงการ โครงการนี้ทุกคนผมว่าเขาจัดพื้นที่ออกมาสวยดีนะ คือเริ่มตั้งแต่ซุ้มรปภทางเข้าข้างหน้าเลย ที่ผมว่าเขาทำสวย แล้วก็ค่อยๆเข้ามาเนี่ยขับรถเข้ามาปุ๊บข้ามสะพานมาเนี่ยเราจะมาเจอวิวที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก่อนเลย คือมันจะเป็นถนนที่ทอดยาวเข้าไป แล้วก็มีตัว Clubhouse เนี่ยเป็นเหมือนกับจุดสนใจหลักตั้งอยู่ด้านหน้าตัวโครงการแบบนี้เลยธีมของที่เนี่ยเขาใช้คำว่า MediterraneanRevival นะ ซึ่งเขาเอา design element บางอย่างของเมืองติดทะเลโซนนั้นเนี่ยมาใช้ ผมยกตัวอย่างเช่น เจ้าต้นปาล์มที่เราเห็นเรียงรายอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดคุณเคยไปบาร์เซโลนาเนาะ เป็นเมืองติดทะเลของสเปน จะรู้เลยว่าคุณจะมีวิวเนี้ยเป็นวิวที่แบบ common มากๆในเมืองนั้น แล้วเข้าไปในเมืองมันก็จะเห็นต้นปาล์มเรียงรายอยู่แบบนี้ ซึ่งผมว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับความตั้งใจแหละที่ทางดีไซเนอร์เขาอยากให้เรารู้สึกถึงที่นี่นะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้เขาจัดออกมาเป็นเหมือนกับ landscape เนาะที่ทำออกมาได้สวยมากเลยทำเป็นพื้นที่นั่งมีต้นไม้ต่างๆทำเป็นแบบปั้นเนินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันดูดีเป็นหน้าเป็นตาให้กับคนที่เป็นลูกบ้าน แล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับทุกๆคนที่มาอยู่ที่นี่ แล้วความเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยทุกคนมันจะตามเราเข้ามาในโซนพื้นที่ส่วนกลางแบบนี้ด้วยนะฮะ อย่างตอนนี้เราอยู่ในอาคารของตัว Clubhouse นะครับ เราจะเห็นการใช้ element ของดีไซน์อย่างเช่นเนี่ยซุ้มโค้งแบบนี้ หรือฝ้าเพดานที่เราเห็นแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่า groin vault นะครับ อันนี้มันเป็นหนึ่งใน design feature ที่เรามักจะเห็นตามโบสถ์ของพวกแบบโซนยุโรปแบบนี้นะครับพอเราเอามาใช้ในพื้นที่ส่วนกลางผมว่ามันก็เท่ดีแล้วเนี่ยเดินถัดเข้ามาต่อเนื่องมันจะเป็นเหมือนกับเป็นทางเดินนะครับที่มี repeated column ก็คือเสาที่มันเรียงรายกันเป็นจังหวะแบบนี้ เดินเข้ามาด้านในสุดตรงนี้จะเป็นเหมือนกับเป็น lounge เล็กๆ ที่เป็น outdoor อันดับแรกเราให้ดูพื้นก่อนเขาทำเป็นลาย geometry ที่เป็นเหมือนกับเส้นตัดกันใช้สีขาวกับสีเบจแล้วก็มีฝ้าที่ทำเป็นเหมือนกับไม้เป็นแบบคานไม้ใหญ่ ๆ แบบเนี้ยเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์หวายผนังก็มีการ paint เป็นรูปต้นไม้ที่เป็นต้นไม้แบบ tropical สื่อถึงความเป็นพืชเมืองร้อนเป็นเมืองติดทะเลแบบนี้นะฮะให้ความรู้สึกที่มันแบบว่าไม่เหมือนที่อื่นดี แล้วก็เดินถัดออกไปก็จะเป็นห้องฟิตเนสเป็นห้องใหญ่เลย ใส่เครื่องออกกำลังกายรุ่นใหม่ของ Technogym นะครับเวลาออกกำลังกายเนี่ยสามารถมองออกมาเห็นวิวสวยๆของโครงการได้ แล้วก็จะเห็นตัวสระว่ายน้ำอันนี้ที่เป็นสระที่แบบขนาดใหญ่เหมือนกัน สามารถว่ายออกกำลังกายจริงจังได้ ซึ่งผมรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้เขาทำออกมาได้สวยน่าใช้งาน แล้วถัดเข้ามานะฮะอีกห้องหนึ่งตรงนี้ ห้องนี้จะเรียกว่า Residence Lounge นะครับซึ่งก็เป็น lounge นั่งพักผ่อนที่แบบว่าลูกบ้านสามารถมาใช้ได้ ติดแอร์เปิดแอร์เย็นๆ สบายๆ มองวิวด้านนอกนะครับเนี่ยอย่างห้องนี้เขาก็ทำการตกแต่งออกมาสวยอีกเหมือนกันนะแน่นอนเน้นเรื่องของซุ้มโค้งใช่ไหมครับแล้วก็จะมีการเล่นเรื่องของลูกเล่นของฝ้าที่แบบว่าเป็นความโค้งที่ตัดเข้ามาในตัวฝ้าอีกนิดนึงอ่ะซึ่งผมว่าสวยดี แล้วก็เนี่ยมีการใช้พวกซุ้มที่เป็นซุ้มหินอ่อนแบบนี้ดูแล้วมันเข้ากับความเป็นแบบความเมดิเตอร์เรเนียนที่เขาตั้งขึ้นมา แล้วจริงๆ ห้องนี้มันสามารถ double เป็นฟังก์ชันจัดเลี้ยงได้ด้วยนะครับก็คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ครัวนะที่เขาติดพวกเตาไฟฟ้า hood ดูดควันเอาไว้ มีตู้เย็นสำหรับแช่อะไรต่างๆ เผื่อบางทีเราจะปิดจัดเลี้ยงทำเป็นงานปาร์ตี้เล็กๆ เชิญเชฟมาทำอาหารนะฮะ ด้านในข้างหลังตรงนู้นมีห้อง dining room ด้วยที่เราสามารถมาปิดห้องใช้งานได้ คือผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คนอ่ะชอบจัดงานเลี้ยงที่บ้านกันเองเยอะขึ้นนะ แต่ผมก็รู้สึกว่าจริงๆ มันไม่ใช่บ้านทุกหลังนะที่มันจะสามารถ accommodate คนแบบประมาณแบบ 10-20 คนเข้ามาพร้อมกันในบ้านได้ การมีฟังก์ชันแบบนี้ผมว่าดีนะสำหรับลูกบ้านทำให้บางทีอ่ะแบบพูดตามตรงนะคนที่เป็นเจ้าของบ้านจะได้รู้สึกว่าชวนเพื่อนมาบ้านบ้านมันจะได้ไม่ต้องเละมาก แล้วก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้มันก็แบบสามารถชวนเพื่อนๆมาได้กันได้เยอะๆ นอกเหนือจากตัว Clubhouse เนี่ยทุกคนเขาจะมีโซนนี้นะที่เขา วางแยกส่วนออกมา มันจะเป็นโซนสนามหญ้าสำหรับให้เด็กๆมาวิ่งเล่นได้นะครับ มีศาลานั่งพักผ่อนอยู่ไกลๆด้วยนะ ให้คุณพ่อคุณแม่มานั่งพักผ่อนมันจะได้แดดไม่ร้อน แล้วตรงนี้ดูดิเขาทำดีมากเลยนะทำเป็นสนามเด็กเล่นแบบจริงจังเลยอะ่ะ แล้วก็มีเครื่องเล่นแบบว่าสามารถมาปีนป่ายอะไรได้ แล้วพื้นเนี่ยเป็นพื้น soft floor ด้วยนะ เป็นวัสดุที่มันแบบว่าเวลาเราล้มเนี่ยมันอาจจะไม่เจ็บมากนะครับ มันลดแรงกระแทก รวมถึงว่าเด็กๆก็สามารถมาสไลเดอร์นะ มีทางวิ่งวน มีชิงช้า มีแบบ mountain climbing อะไรอย่างเงี้ย ผม ผู้เป็นเด็กเนี่ยก็รู้สึกถูกใจสิ่งนี้มากๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า ใครมีสัตว์เลี้ยงมีน้องหมาก็พามาวิ่งเล่นตรงนี้ก็ได้ สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเขาแยกไอโซนตรงนี้ออกมาจากโซน Clubhouse แล้วมันดีตรงที่ว่าการใช้งานของคนกลุ่มนี้มันเป็นคนละกลุ่มกับคนที่ไปอยู่ตรง Clubhouse อยู่แล้วอ่ะ ดังนั้นอ่ะการที่แยกกันใช้งานเนี่ยมันจะทำให้การใช้งานมันสะดวกกว่า แล้วก็ทำให้มันภาพมันออกมาดูน่ารักกว่าด้วยนะครับ ต่อไปครับ เราจะไปดูแบบบ้านของเขากันบ้างนะครับ ซึ่ง แบบบ้านของที่นี่มี 3 type นะทุกคนก็จะชื่อว่า Residence 1 Residence 2 แล้วก็ Residence 3 ซึ่งแบบที่ใหญ่ที่สุดคือ Residence 1 พื้นที่ใช้สอย 630 ตารางเมตร ตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้นที่ 171 ตารางวา แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 77 ล้าน ส่วน type รองลงมาก็คือ Residence 2 525 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 135 ตารางวา แล้วก็ราคาเริ่มต้น 55 ล้าน ส่วนหลังเล็กสุดก็คือ Residence 3 440 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 126 ตารางวา แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 45 ล้านนั่นเอง หลังที่เป็น Residence 1 เนี่ยทุกคนที่เป็นหลังใหญ่สุดเนี่ยเราเคยพาทุกคนไปดูมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็น S'RIN โครงการตรงพุทธมณฑลสาย1แปลนบ้านเนี่ยเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่ามีการปรับเรื่องของ design element ต่างๆ นิดๆหน่อยๆ เท่านั้นเอง ดังนั้นวันนี้ผมจะพาไปดูหลังที่เป็นหลังนี้ก็คือหลังกลาง Residence 2 เผื่อบางคนจะได้เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง แปลนบ้านเขาคล้ายๆกันนะครับ อันดับแรกอยากให้ดูดีไซน์ภายนอกของตัวบ้านก่อนนะ จริงๆต้องบอกด้วยว่าที่เนี่ยเอาสายไฟลงดินทั้งหมด ไม่มีสายไฟให้เราเกะกะสายตา แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยออกแบบตัวสถาปัตยกรรมออกมาได้ดูสวยเลยนะ ด้วยความที่ที่นี่เน้นดีไซน์แบบเมดิเตอร์เรเนียนเนาะเขาก็จะมีการเอา design element บางอย่างมาประดับบริเวณตรงซุ้มทางเข้าตรงนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเห็นเป็นการใช้ซุ้มโค้งแบบนี้
ซึ่งบริเวณซุ้มทางเข้าบ้านตรงนี้นะทางโครงการเนี่ยเลือกใช้เป็นวัสดุหิน Moleanos Limestone นำเข้าจากโปรตุเกสการที่โครงการหมู่บ้านจัดสรรจะเลือกเอาหินธรรมชาติมาใช้กับ facade บ้านทุกๆหลังแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะพิเศษเลยทีเดียว
แล้วก็จะมี detail ใต้บริเวณแบบขอบชายคา หรือว่าหน้าต่างทรงสูง เน้นดีไซน์ที่มันดู timeless หน่อย ผมว่าเขาทำออกมาสวย ก่อนที่จะเข้าไปดูในบ้านจะบอกด้วยว่าที่จอดรถของบ้านหลังนี้จอดได้ 4 คันในร่มนะครับ ซึ่งความสูงของลานจอดรถเนี่ยเขาเตรียมไว้แล้วว่าสำหรับใส่ลิฟต์จอดรถเพิ่มเติมได้ เผื่อบางบ้านสะสมรถมีรถเยอะ ซ้อนกัน 2 ชั้นเนี่ยก็จะจอดได้สูงสุดประมาณ 8 คันเลยนะครับไปเราเข้าไปดูข้างในกัน ในบ้านเนี่ยทุกคน เราเปิดประตูเข้าบ้านมาปุ๊บนะ เราจะเจอกับโซนรับแขกตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นเหมือนกับ formal living นะเป็นจุดที่แบบว่าใช้นั่งต้อนรับกันจริง ๆ จังๆ ดูมีความทางการมากๆ แล้วเขาก็ใส่เป็นเพดาน double volume เพดานสูงแบบนี้มาให้ติด chandelier ตัวใหญ่แบบนี้ทำให้มันเหมือนกับสร้างความโอ่อ่าความ grand แล้วก็เป็นจุดต้อนรับให้กับคนที่มาหาเราที่บ้าน แล้วก็มีตัวเนี้ยที่ผมว่าเขาทำสวยดี อันนี้เป็น fireplace นะเป็นเหมือนกับเตาผิงที่ไม่ได้ใช้ผิงไฟจริงๆ แต่ว่าผมชอบที่เขาใช้เป็นหินแล้วก็แกะออกมาเป็นลายแบบนี้ คืออันนี้มันต้องเป็นหินทั้งก้อนนะ แล้วก็ค่อยๆเซาะออกมาเป็นร่องแบบนี้ผมว่าเขาทำสวยนะครับ แล้วผนังด้านบนเนี่ยเขาก็ตกแต่งเป็นเหมือนกับผนังลายหินเหมือนกัน แต่อันนี้ไม่ใช่หินนะ ข้างๆ เป็นหินอ่อนสองฝั่ง คือทั้งหมดนี้จะบอกว่าเขาไม่ได้แถม แต่ว่าผมว่าเขาทำออกมาสวยดี แล้วมันแบบดูแบบดูเข้ากับดีไซน์ของตัวบ้าน ดูภูมิฐานแต่ดูไม่ได้มีอายุขนาดนั้น ผู้คนนึกออกไหม แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือบ้านของสิงห์เนี่ยตรงโซนที่เป็น double volume ตรงนี้เราสามารถต่อเติมพื้นชั้น 2 ได้ในอนาคต เผื่อบางทีบางบ้านเนี่ยอยากจะได้พื้นที่ใช้สอยข้างบนเพิ่มเนี่ยเขามีการทำโครงสร้างคานอะไรต่างๆ ตรงนี้มารองรับสิ่งนั้นแล้วเผื่อในอนาคตต่อเติมทำได้เลย เดินถัดเข้ามาด้านในต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนliving ที่คนเป็นสมาชิกในบ้านจะได้ใช้งานกันจริงๆ ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นห้องโถงตรงกลางที่ประกอบไปด้วย 3 ฟังก์ชันย่อย ก็คือโซฟานั่งดูทีวีนะฮะ living แล้วก็ dining โต๊ะรับประทานอาหาร แล้วก็ kitchen ก็คือชุด pantry ที่อยู่ด้านใน เป็นฟังก์ชันยาวต่อเนื่องเลย แล้วแต่ว่าเราจะจัดเฟอร์นิเจอร์ยังไง แบ่งฟังก์ชันแบ่ง space กันยังไง ซึ่งผมรู้สึกว่าฟังก์ชัน space ตรงเนี้ยผมว่าเขาทำออกมาดีนะ เนื่องจากหลังบ้านเนี่ยเขาจะมีการเว้นระยะ setback หลังบ้านประมาณสัก 3 เมตร เป็นอย่างน้อยแล้วแต่ขนาดที่ดิน ก็คือเผื่อว่าเราจะจัดสวน เราจะใส่สระว่ายน้ำด้านนอกอะไรแบบนี้ มันจะทำให้บรรยากาศของคนที่นั่งอยู่ข้างในเนี่ยมันรู้สึกว่ามองออกไปเนี่ยมันมีอะไรให้ดูหลังบ้าน แล้วมันแบบมันเป็นวิวที่สวยสร้างบรรยากาศในการอยู่อาศัยที่ดีนะครับ ก่อนที่จะเดินเข้าไปข้างในจะบอกด้วยว่าฝั่งนี้จะมีห้องนอนอยู่1ห้องนะครับ เป็นห้องนอนห้องเดียวที่เป็นห้องนอนชั้นล่าง เขาดีไซน์ออกมาสำหรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุทำเป็นพื้น soft floor ไม่มี step ไม่มีขั้นบันไดนะครับ ใช้ wheelchair เข็นตรงผ่านเข้าไปในห้องน้ำได้เลยนะครับ สามารถใช้งานได้ แล้วก็ตรงนี้จะมีทางเชื่อมไปยัง ลานจอดรถที่ของตัวบ้านนะครับ ซึ่งไอตัวลานจอดรถตัวนี้ทุกคนพื้นด้านนอกตรงนี้มันทำเป็น slope ด้วยนะ บ้านไหนที่มี wheelchair เนี่ยสามารถลงจากรถปุ๊บเนี่ยเข็นขึ้นมาตรงเข้าไปยังห้องนอนได้เลย ตรงนี้ไม่มี step เลย ผมว่าดีนะครับ แล้วฝั่งนี้จะเป็น shoe room ก็คือห้องเก็บรองเท้า ก็คือสามารถใส่รองเท้าได้ระดับหนึ่ง ทีนี้ตรงกลางบ้านเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6 ที่นั่ง สามารถใส่เป็น 8 ที่นั่งก็ได้ space มันยังค่อนข้างเหลือนะครับ แล้วแต่บ้านว่าจะออกแบบดีไซน์พื้นที่ออกมาเป็นแบบไหน แล้วเดินถัดเข้ามาด้านใน ฝั่งนี้จะเป็น pantry แล้วนะครับ ก็จะเป็นครัวฝรั่ง ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์ island ใช้เป็นจุดนั่งกินกาแฟชงชาอะไรเล็กๆ น้อยๆได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราอยากจะกินอะไรเล็กๆ น้อยๆคงไม่ได้ต้องไปนั่งโต๊ะกินข้าวตัวใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ข้างหลังก็จะวางตู้เย็น ตู้เก็บของ ซิงค์ล้างจาน เตาอบไมโครเวฟได้นะครับ เผื่อใครจะมีแบบตู้แช่ไวน์จะมีเครื่องล้างจาน สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ ถัดมาฝั่งด้านหลังบ้านตรงนี้ก็จะเป็นครัวไทยนะครับ ก็คือก็จะทำเป็นเคาน์เตอร์ตัว L แบบนี้เลยเป็นตัว U เลยนะครับ ประกอบอาหารอย่างจริงจังได้ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งวางเตาแก๊สนะครับ แล้วก็จะมี hood ดูดควันอยู่ด้านบนนะ ใครเคยสงสัยไหมว่า ทำไมตรงที่วางเตาแก๊สอ่ะเขาจะต้อง ทำให้มันเตี้ยลงไปแบบนี้ เพราะว่าเขาต้องเผื่อระยะความสูงของเตาแล้วก็กระทะอีกทีหนึ่งไง หรือบางทีเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวสูงๆอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันสูงมากอ่ะ เรามองไม่เห็นของที่อยู่ในหม้อไง ทุกคนนึกออกไหม มันก็เลยต้องเตี้ยแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดวางซิงค์ล้างจาน มีพื้นที่เก็บของต่างๆนะครับ วางเก็บภาชนะเก็บอะไรได้เต็มที่เลยอาหารแห้ง แล้วก็มีตำแหน่งวางตู้เย็นอีก 1 ชุด เผื่อบางทีเราจะเก็บของสดแยกไว้ในนี้นะครับ หลังบ้านตรงนี้เปิดออกมาจะเป็นส่วนของลานซักล้างนะครับ มีตำแหน่งท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งวางพวกเครื่องซักผ้าได้ เครื่องอบผ้าได้ แล้วเดินออกมาปลายสุดฝั่งนี้จะเป็นส่วนของห้องนอน maid 2ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำแยกส่วนอีก 1 ห้องที่แชร์ร่วมกัน แล้วผมรู้สึกว่าโซนเนี้ยพื้นที่ของ maid อ่ะเขาทำออกมาเป็นสัดเป็นส่วนดี เผื่อบางที maid เขาอยากจะแบบประกอบอาหารอะไรกันง่าย ๆ แล้วก็กินอยู่หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตอยู่โซนหลังบ้านตรงนี้ มันไม่ไปรบกวนเจ้าของบ้าน แล้วก็มีพื้นที่ให้เขาอยู่อย่างสุขสบายอ่ะแล้วเขาก็จะทำงานให้เราอย่างมีความสุขผมว่ามันดีอ่ะ ต่อมาขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ มีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ต้องอธิบายให้ฟังก็คือตัวโถงบันไดอันเนี้ยเขาทำมาเผื่อว่าจะใส่ลิฟต์ได้ด้วย ติดตั้งตรงกลางโถงบันไดตรงนี้ได้เลย เขาเผื่อระยะไว้แล้ว แล้วก็ชั้น 2 เนี้ยจะมีห้องนอนอยู่ทั้งหมด 4 ห้องนะทุกคน ฝั่งนู้นจะเป็น Master Bedroom ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีห้องนอนเล็ก 3 ห้องนะครับ ซึ่งตรงกลางก็จะเชื่อมด้วย Family Area แบบนี้ที่เป็นเหมือนกับ Living Space ที่อยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้มันก็จะเชื่อมกับหน้าต่างบานใหญ่เลย ได้แสงธรรมชาติเยอะ วางฟังก์ชันเป็นโซฟานั่งเล่นพักผ่อนได้ แล้วก็จะมีนี่เป็น เคาน์เตอร์บาร์เผื่อบางทีใครอยากจะได้เครื่องดื่มแบบเร็วๆ ไม่ต้องลงไปข้างล่าง สามารถวางตรงนี้ได้ ด้านหลังของผนังอันนี้ทุกคนมันจะเป็นห้องนอนอยู่ห้องหนึ่งนะครับที่ sizing ค่อนข้างโอเคเลย แต่ว่าในบ้านหลังเนี้ยเขาปรับเป็นห้องออกกำลังกาย เป็นห้องโยคะ ห้องพิลาทิส บางคนอาจจะรู้สึกว่าฟังก์ชันเนี้ยเราอยากให้ได้ space ที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยเราสามารถทุบผนังนี้แล้วก็ขยายฟังก์ชันของห้องนอนเนี้ยให้ใหญ่ขึ้นได้ บางบ้านอาจจะอยากได้ master bedroom 2 ห้องก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็จะมีห้องนอนเล็กอยู่อีก 2 ห้องสำหรับลูกชาย 1 ห้อง แล้วก็ลูกสาว 1 ห้อง แต่งออกมาเป็นธีมที่แตกต่างกัน คือผมชอบไอเดียของห้องลูกสาวห้องนี้มากเลยทุกคน คือมันแบบมีความแบบน่ารักมากเลยอะทุกคนดูพวกของตกแต่งพวกนี้สิ ดูเจ้าดอกไม้ที่เป็นทั้งดอกไม้และพระอาทิตย์อันนี้สิ รวมไปถึงน้อง Jellycat ที่อยู่ตรงปลายเตียงตรงนั้น แล้วก็แบบเนี่ยทุกคน นี่คือ บางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร มันคือที่ปิดปลั๊ก <laughs> ทำไมถึงมีปลั๊กอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ จริงๆ อันนี้คือเอาไว้ติดทีวี แต่ว่าเด็กอยู่ยังไม่ได้ห้ามดูจอเยอะ ทีวีเอาออกไป แล้วเราก็ปิดปลั๊กไว้ก่อนนะ แล้วก็ทำเป็นอันนี้โคตรน่ารักเลย แบบ ไม่มีอะไรอะน่ารักอย่างเดียวล้วนๆ ส่วนฝั่งนี้ทุกคนเดินมาทางเข้า Master Bedroom เนี่ย ตรงนี้จะมีเป็นโถงเล็กๆ อีกนิดนึง เอาไว้สำหรับวางพวกหิ้งพระอะไรได้ หรือจัดเป็นมุมแบบมุมอ่านหนังสือเล็กๆของเรา ตรงนี้คือจุดที่บอกว่ามันเชื่อมกับห้องรับแขกข้างล่าง ที่เราสามารถต่อพื้นออกไปเพื่อเติมพื้นที่ชั้น 2 ได้ ส่วนทางเข้า Master เนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ก็ห้อง Master Bedroom เนี่ยมันด้วยความที่ Space มันใหญ่ มันก็จะสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ได้เยอะกว่า เตียง 6 ฟุตอะไรต่างๆ วางโต๊ะข้างเตียงอันใหญ่ได้ มีพื้นที่วางทีวีปลายเตียงจัดเป็น living เล็กๆ ได้ แล้วก็ตัวห้องอ่ะได้แสงธรรมชาติค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับทำพวก walk-in closet เนี่ยค่อนข้างใหญ่ อย่างห้องนี้เขาจะทำเป็นเหมือนกับทำเป็น island กลมอยู่ตรงกลาง แล้วก็เอาตู้เสื้อผ้ามาล้อมแบบนี้เอาไว้นะครับ มีมุมที่เป็นมุมนั่งแต่งหน้าอยู่มุมหนึ่งติดกระจก แล้วก็อยากบอกว่าเขาทำไอเดียตู้เสื้อผ้าได้ดีนะทุกคน คือหน้าบานอันนี้มันเป็นหน้าบานกระจกที่เป็นกระจกสีเข้มหน่อย มันยังมีความใสอยู่ แต่ว่าเขาจะติดไอตัวผ้ากรุเอาไว้ในกระจกด้านในนะครับทำให้มันเหมือนกับมาช่วยพรางสายตาตู้เสื้อผ้าเราที่มันอาจจะไม่ได้เรียบร้อยมากอ่ะ คือตู้เสื้อผ้าบ้านเรามันจะไม่ได้ดูเรียบร้อยแบบนี้นึกออกปะของมันจะเยอะๆเต็มๆ แล้วบางทีมันก็อาจจะแบบไม่ได้ดูเรียบร้อยตลอดเวลา มีไอตัวผ้าชิ้นนี้มาช่วยบังสายตาไว้มันดี แล้วมันช่วยเพิ่ม texture ให้มันสวยดีด้วย และสุดท้ายก็จะเป็นทางเข้าไปยังห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยพื้นที่ space ใหญ่มากเลยทุกคนเป็นฟังก์ชันแบบว่า full function เลยนะ มีอ่างล้างหน้า His and Her มีเคาน์เตอร์ยาวนะครับ มีอ่างอาบน้ำ free standing ของยี่ห้อ Cash มีโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติของ Toto มี shower box ซึ่งทั้งหมดของห้องนี้ก็คือแบบว่าทำออกมาให้มันแบบดูสวยน่าใช้งาน ผมชอบการ mix and match พวก texture ของเขานะ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องห้องน้ำหินเคาน์เตอร์ กระเบื้องแผ่นเล็กที่อยู่ด้านหลังอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า เขาทำได้สวยดีทุกคน แล้วในบ้านของ S'RIN เนี่ยก็จะมีงานระบบอีก 2 อย่างที่เขาทำมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกคือระบบไหลเวียนอากาศ หรือเขาเรียกว่า S Air ก็คือจะเป็นระบบที่เขาเป็นการแลกเปลี่ยนอากาศระหว่างภายในกับภายนอกบ้าน โดยที่แม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดประตูหน้าต่างเนี่ยหรือไม่ได้เปิดแอร์เนี่ยก็จะมีอากาศไหลเวียนอยู่ในบ้านตลอดเวลา แล้วอย่างที่ 2 ก็คือระบบโซลาร์เซลล์ที่เขาติดมาให้เลยกับตัวบ้านเป็นจำนวน 5 กิโลวัตต์ก็พร้อมที่จะใช้งานแบบพลังงานสะอาดได้เลย
ก่อนจะไปสรุปนะฮะ จะบอกด้วยว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเอามาตกแต่งในบ้านตัวอย่างหลังนี้ และรวมถึงส่วนอื่นๆของตัวโครงการนะฮะ หลายๆชิ้นจะมาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Eichholtz โดย Quattro Design นะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ดีไซน์หน้าตาสวยเลย แล้วก็ดูแบบว่าดูเข้ากับตัวบ้าน ดูเข้ากับตัวโครงการมาก ทีนี้ มาพูดถึงตัว S'RIN อันนี้กันดีกว่าทุกคนว่าโปรเจกต์นี้พอหลังจากที่ได้เดินดูมันรู้สึกยังไง อันดับแรกผมรู้สึกว่าผมอยากจะวางเรื่องของราคาเอาไว้ก่อนนะแต่ให้ดูสิ่งที่ทางสิงห์เขาพัฒนาเขา develop ขึ้นมา ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมไม่รู้จะติตรงไหน <laughs> ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เข้ามาจากป้อมรปภ.ข้างหน้าเนี่ยจนมาถึงบ้านเนี่ยเขาทำออกมาได้สวยน่าใช้งานมาก เริ่มตั้งแต่พื้นที่โครงการเนี่ยเขาจัดออกมาเนี่ยได้ดูดี มีการลงต้นไม้อะไรใส่พื้นที่สีเขียวมาเต็มที่จัด landscape แบบจริงจัง รวมถึงว่ามีฟังก์ชันของ Clubhouse สระว่ายน้ำฟิตเนส ห้องเลานจ์สนามเด็กเล่นอะไรมีครบทุกอย่างเท่าที่ทุกคนจะนึกออกอะแล้วก็มีเรื่องของ Lighting Design ด้วยนะ หลาย ๆ โครงการอ่ะไม่ได้จัด Lighting Design ในส่วนของ Landscape แต่ที่เนี่ยคือเขาทำ Lighting Design ทั้งหมดในโครงการเลย โดยใช้สถาปนิกที่ dedicate เฉพาะเรื่องของ Lighting โดยเฉพาะ เป็นการลงทุนที่แบบเขาลงทุนเยอะมากนะ ตัวบ้านเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้มีความ balance เอาที่ดินก่อน ที่ดินของบ้านแต่ละแปลงก็เป็นที่ดินแปลงค่อนข้างใหญ่ ประมาณ 120 ตารางวาขึ้นไป ซึ่งสำหรับปี 2025 นี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นบ้านที่ไซส์ใหญ่แหละ แล้วมันยังทำให้เราสามารถสร้างบ้านเป็นบ้าน 2 ชั้นได้อยู่ โดยที่ไม่ต้องเป็นบ้าน 3 ชั้น เพื่อให้ได้พื้นที่ใช้สอยที่เยอะพอที่จะอยู่อาศัยได้นะครับ แล้วบ้านของที่นี่ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณสัก 440 ตารางเมตร ไปจนถึง 630 ตารางเมตร มันน่าจะเพียงพอมาก ๆสำหรับครอบครัว sizing ตั้งแต่ประมาณสมาชิก 4 ถึง 8 คนน่ะแล้วแต่ว่าขนาดบ้านจะเป็นยังไงนะครับ แล้วฟังก์ชันภายในบ้านเนี่ยอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่คนไทย request อ่ะเขาใส่มาครบนะฮะไม่ว่าจะเป็น Double Volume ห้องโถงที่ใหญ่ เป็นลักษณะ Open Space มีครัวไทย ครัวฝรั่ง มีห้องแม่บ้าน มีลานซักล้าง มีสระว่ายน้ำหลังบ้าน มีพื้นที่ทำสวน ห้องนอนผู้สูงอายุ รวมถึงว่าห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยเขาก็จัด sizing ออกมาได้ไม่ได้เล็กจนอยู่ไม่ได้ หรือใหญ่จนแบบที่เหลือเกินเยอะแยะเกินไม่รู้เอาไปทำอะไรนะครับแล้วทำให้รู้สึกว่าเขาทำฟังก์ชันในแต่ละส่วนได้ balance รวมถึงว่ายังมีความยืดหยุ่นในการใช้งานด้วย ก็คือสามารถต่อเติม สามารถทุบผนัง combine รวมห้องกันได้ แล้วก็ยังใช้การก่อสร้างแบบ conventional ก่ออิฐฉาบปูนอยู่นะครับ ซึ่งในแง่ของการพัฒนาโครงการอ่ะผมว่าสิงห์เขาทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ แต่ทีนี้ผมว่าสุดท้ายอ่ะสิ่งที่ทุกคนจะมา discuss กันคือเรื่องของราคาว่าแบบเฮ้ยถนนพรานนกตัดใหม่เนี่ย 45-80 ล้านเนี่ยมัน make sense หรือเปล่า ย้อนกลับไปไม่กี่ปีก่อนหน้านี้นะในราคาเนี้ยคุณอาจจะได้แบบ อีกฝั่งหนึ่งของถนนที่มันใกล้แบบแยกไฟฉายอะนึกออกไหมที่มันเข้าไปทางในเมืองอะแต่ณวันนี้คือคุณออกมาอีกสุดฝั่งของถนนอีกด้านหนึ่งที่ออกมาตรงถนนพุทธมณฑลสาย 2 ใช่ไหมครับ ซึ่ง ผมว่าสิงห์อ่ะเขาก็รู้สิ่งนี้ดีนะ แต่ว่าการที่เขาจะมาทำโปรเจกต์นี้ตรงทำเลเนี้ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาแข่งกับแบรนด์ที่มันมีอยู่แล้วในตลาดอะแต่เขาพยายามจะเหมือนกับเซตมาตรฐานใหม่เลยว่าแบบทำเลเนี้ยราคาเนี้ยเขามองว่าเขาสามารถทำ super luxury ได้ ซึ่งผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านแถวๆนี้อยู่ แล้วชอบความที่มันเป็นทำเลแบบมี potential อ่ะมี development ที่กำลังจะตามมาต่อเนื่องในอนาคต มีการเดินทางที่สะดวก เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้มาในวันนี้ทันที ผมว่าโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับ ดังนั้นลองมาดูกันนะฮะ SrinPrannokKanchana นะครับ ฝากไว้เท่านี้สำหรับ โปรเจกต์นี้ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน Channel BoomTharis บ๊ายบาย